พี่วิรัตมีอาชีพเป็นอะไรครับ
รับจ้างทั่วไป
แล้วงานศิลปะที่เราเห็นนี่คือ
วาดเล่นมั่ง ขายมั่ง แล้วแต่คนที่เราเหมือนกับเราอยู่ที่ป่าแหละ บางคนก็เจอ บางคนก็ไม่เจอ
อืม ได้ขายไหมครับ สิ่งเหล่านี้
ได้ได้บางทีเขามาผ่านนี่เห็นรูปหลวงพ่อโตนี่หลวงพ่ออะไรใช่ไหมเขาก็ขอซื้อ
อา ลูกค้าคือคนที่เดินผ่านมาผ่านไปเนี่ยเหรอครับ?
ใช่ครับใช่เหมือนกับคุณเดินมาเจอรูปเฮ้ยบ้านนี้มันบ้าคนบ้าหรือเปล่าแค่นั้น
เฮ้ยเดินมาแบบบังเอิญมากเลยนะ
เออก็ใช่
ทำไม ทำไมถึงคิดว่าคนจะมีปฏิกิริยาอย่างงี้
มันร้อยพ่อพันแม่บางคนเขาบอกว่าไอ้คนนี้เป็นบ้าหรือเปล่าแค่นั้น
อา แล้วเรารู้สึกยังไง ถ้าคนเขาจะคิดหรือไม่คิดอย่างนั้น
ก็ช่างมันใครจะพูดอะไรก็ช่างเขา
อา
ขอให้เราจะจะทำให้โลกเดือดร้อนละกัน
เราในฐานะศิลปินเนี่ย แล้วเผอิญคนเขาเหมือนมาเห็นช้างป่า แต่วันนี้มาเห็นผ่านออนไลน์ มีอะไรอยากคุยกับทุกคนไหม?
แล้วแต่คนที่จะมองแล้วกันว่ามันมีทั้งบวกและลบ
ครับ
ทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้สังคมก็รู้หรือเปล่าแต่เราก็ไม่ไม่พูดเราอยู่เงี้ยอยู่ในป่าเนี่ยสบายใจ
มีความคิดว่าอยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงจากนี้ไหมครับ?
หนึ่งมีบ้านอาศัยแล้วก็มีงานให้คนแก่ก็ทำแล้วก็มีสวัสดิการของคนแก่ด้วยไม่ใช่หกร้อยนี่แม่งเท่ากับวันละสามบาท
เออ อา โอ้ แล้วก็อยู่ตรงนี้เสียงดังอย่างงี้ตลอดเลยเนาะ
มันชินแล้วครับ